อันนี้คือเราย่างไว้ในประมาณ3 นาทีเนาะ แล้วก็เอาไปตรงนู้นต่อไอ้ตรงนู้นนานไหม
อ๋อไม่นาน
รีดน้ำมันเฉย
คือแบบว่า ถ้าว่ามันร้อนมันแห้งดีก็เอาได้แล้ว
อ๋อ นี่นะนี่ก็คือขายกันวันเป็นพันเนาะไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้ขายแค่ไม้3 บาทเอง นี่เดี๋ยวให้ดูเจ้านี้ก่อนอันนี้ลูกค้ามาซื้อ อันนี้เหมาหมดเลยป่ะเนี่ย
อันนี้18 ไม้
18 ไม้
50 บาทข้าวเหนียว10
50 บาท
บาท
คือไม่ได้หากินยากแค่ว่าราคา3 บาทนะไอ้ไก่ที่แบบ
เอากินไปค่ะลูกค้า
คงไก่อะไรนะที่เราหุ้มหนังต้องไม่หากินยากนะ
3 บาท
หนังกับเนื้อเอาไม่มีกระดูกใช่ไหมเพราะถ้าเป็นสมัยผมเด็กๆเขาจะเอาหนังแล้วก็ไปหุ้มโครงไก่อีกทีนึง
แก่ปากนี่นะโอ้ยมัน40แล้วเด้อก็แก่แล้วเนาะ เราเอาไปอ้วนปากอยู่ปากกินไก่3 บาท อารมณ์ฟิวไก่แดงทุกคน
แต่อย่างนี้ก็สุกแล้วนะครับนี่
ได้กลิ่นความหอมตะไคร้ ผักตะไคร้ที่ไหนหอมตะไคร้มากค่ะตะไคร้ตัวประกอบเลยของสองไม้ที่มัน
เหนื่อยตรงนี้แหละเนาะ
อ๋อคือไม่ถึงว่าไก่ที่พันของไม้เนี่ยคือเราเสียบไม้อะไรกันเอง
ใช่ค่ะบางทีเราเก็บร้านเสร็จแล้วก็กลับไปทำไปนั่งหนีบไก่กันต่อแล้วก็
อ๋อ
ตอนเช้านี่ก็ทำอะไรเสร็จก็นั่งหนีบไก่ต่อหนีบไก่เสร็จแล้วก็ออกมาขายของ
อ๋อก็คือแบบไม่ได้พักเลย
แต่ก็ได้พักอยู่แต่ว่าคือช่วงนี้แม่ไม่ค่อยออกมาหน้าร้านก็เพราะว่าแม่ก็จะหนีบไก่ไว้ให้
อ๋อ
แล้วหนูก็จะเป็นคนออกมาขาย พอ 4-5 โมงแม่ก็จะออกมาช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าทำกันเป็นครอบครัว
ก็คือทำกันในครอบครัวเนาะ วันนี้พ่อค้าใจดีแถมให้ด้วยถูกไม่พอแถมอีกนะ นี่อันนี้ได้มาแล้วนะครับนี่มาแล้ว3 บาทของแท้ นี่ไอ้คือลูกค้ามาเอาทีละ100 36 ไม้นะครับ100 บาท
แต่หนูก็ให้ไป
อ๋อมีแถมด้วยถูกไม่พอนะแล้วก็แถมให้อีก
ไม่ค่อยจะแบบนับเอง
ได้ยินเสียงแล้วว่าลูกค้าท่านนี้คือเท่าไหร่เนี่ย
100
100 100นี่คือแถมกระจายนะจ๊ะบอกให้ เอาไปกินยังไงคือร้อยหนึ่งกี่ไม้30กว่าไม้
อ๋อไม่กับแก้มด้วย
ตำส้มตำบอก
นี่
100 บาทนะ
เราก็มาเลือกกันได้เลยนะครับอันนี้ของผมเอา14 ไม้ นี่อันนี้คือครบแล้ว
ชวนคุยกับเธอ